โหเมื่อเช้าเนี่ยเรามาโรงเรียนน่ะคลองแถวบ้านเราเหม็นมากเลยแถมมีขยะเยอะมากเรานี่ทนมองไม่ได้เลยอ่ะ
โห แล้วจะทำยังไงกันดีอะถ้าเราสามารถเก็บขยะในคลองเหล่านั้นแล้วก็ทำความสะอาดไปในตัว โดยที่ไม่ต้องไปนั่งเก็บทีละชิ้นก็คงจะดีเนาะ
งั้นเราก็ให้แหล่งน้ำมาทำความสะอาดตัวเองดีไหมล่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะ
ก็ปัญหาของเราเนี่ยคือเราเดินทางกลับบ้านทุกวันคลองเนี่ยมันก็ส่งกลิ่นเหม็นทำให้ไม่น่ามอง ทำไมเราไม่ใช้การกรองน้ำให้น้ำไหลผ่านโดยการใช้ฝายเป็นตัวแทนล่ะ แต่ว่าปัญหาของเราเนี่ยคือเราเป็นเพียงแค่เด็กนักเรียน เรามีข้อจำกัดทางด้านอุปกรณ์ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
งั้นเราก็เริ่มศึกษาโครงงานแบบจำลองฝายกรองน้ำขนาดจิ๋ว โดยเราจะนำเสนอแนวคิดและลักษณะของฝายกรองน้ำ ถ้าเราทำในรูปแบบของแบบจำลอง เราก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นขนาดจริงในอนาคตได้
ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมีกล่องพลาสติกใสขนาดยาว แผ่นพลาสติกเอียง ตาข่ายพลาสติก น้ำผสมดิน กรรไกร แล้วก็ปืนกาวค่ะ วัสดุที่ใช้กรองมีหินกรวด ทราย สำลี และเครื่องมือวัดความสะอาดของน้ำ ที ดี เอส ค่ะ
รูปแบบของแบบจำลองเราจะนำตาข่ายมาติดเป็นช่องว่างระหว่างกล่องพลาสติก หลังจากนั้นนำวัสดุมาใส่ และเอาพื้นเอียงมาวางติดกับกล่องพลาสติกเพื่อให้น้ำไหลผ่านค่ะ
และรูปแบบการทดลองของเรา เราจะนำน้ำที่สกปรกมาเทใส่แบบจำลองของเราที่มีตัวกรองเป็นหินกรวด ทราย และสำลี และรอจนกว่าจะได้น้ำที่สะอาด จากนั้นก็นำเครื่องตรวจ ที ดี เอส มาวัดค่าความสะอาด ทำทั้งหมด สาม ครั้ง และหาค่าความเฉลี่ยของค่าความสะอาด
และหลังการทดลองพบว่าผลการทดลองของหินกรวด เมื่อนำหินกรวดมาเป็นตัวกลางในการกรอง พบว่าหินกรวดเนี่ยสามารถกรองสิ่งสกปรกขนาดใหญ่ได้ และค่าความสะอาดของ ที ดี เอส มีค่าความเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดสามสาม มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ
ผลการทดลองของทรายเมื่อนำทรายมาเป็นตัวกลางของน้ำแล้วเนี่ยพบว่าทรายสามารถกรองได้ทั้งสิ่งสกปรกขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และค่าความสะอาด ที ดี เอส ของน้ำเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ
ผลการทดลองของสำลี เมื่อนำสำลีเป็นตัวกลางของน้ำแล้ว พบว่าสำลีสามารถกรองสิ่งสกปรกที่มีขนาดใหญ่และขนาดเล็กได้ และสามารถทำให้น้ำใสขึ้นได้ โดยค่าความสะอาด ที ดี เอส เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรครับ
จากการทดลองพบว่าสำลีเนี่ยสามารถกรองน้ำสะอาดได้มากที่สุด และสามารถกรองสิ่งสกปรกขนาดเล็กได้ รองลงมาคือทรายที่สามารถกรองน้ำได้น้อยกว่าสำลีแต่มากกว่าหินกรวด ซึ่งทรายเนี่ยสามารถกรองวัสดุขนาดเล็กได้ แต่หินกรวดเนี่ยไม่สามารถกรองวัสดุขนาดเล็กได้เลยค่ะ
จึงสรุปได้ว่าวัตถุที่มีขนาดเล็ก เมื่ออยู่รวมกันจะเกิดช่องว่างขนาดเล็ก ทำให้สามารถดักจับกรองฝุ่นหรือตะกอนที่มีขนาดเล็กได้ แต่วัตถุที่มีขนาดใหญ่เมื่ออยู่รวมกันจะทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ จนสามารถดักกรองได้เพียงแค่วัตถุที่มีขนาดใหญ่เท่านั้น
และรูปแบบการทดลองของเรา เราจะนำน้ำที่สกปรกมาเทใส่แบบจำลองของเราที่มีตัวกรองเป็นหินกรวด ทราย และสำลี และรอจนกว่าจะได้น้ำที่สะอาด จากนั้นก็นำเครื่องตรวจ ที ดี เอส มาวัดค่าความสะอาด ทำทั้งหมด สาม ครั้ง และหาค่าความเฉลี่ยของค่าความสะอาด
แต่การทำโครงงานนี้ขึ้นมาทำให้เราเห็นถึงจุดด้อยของฝายกรองน้ำ เช่นกัน คือ การที่เศษขยะหรือสิ่งสกปรกเกิดการอุดตันทำให้น้ำเนี่ยสามารถไหลผ่านได้น้อย หรือไม่สามารถผ่านได้เลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอโครงงานฝายกรองน้ำขนาดจิ๋วเพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดเป็นฝายกรองน้ำขนาดจริง ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ